ใน Open Relationship เนี้ยฉันจะคบกับใครก็ได้ นะคะเขาก็คือ เปิดเผยแล้วก็ ยอมรับ กันมาแล้วแล้วก็ยอมกันทั้งสองฝ่ายนะคะทุกคนชอบพูดว่าฉันอยู่เพื่อลูกทั้งนั้นนะคะยอมสามีนะลูกอ่าทำดูแลเขานะลูกยังไม่ได้มีการ process หรือมีการออกมาพูดคุยกันโดยตรงว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ สังคมไม่ยอมรับแล้วนะถ้าเขาเคารพตัวเองอะถ้าคู่รักของคุณเคารพเคารพในตัวตนของเขาเขาจะไม่ทำสิ่งพวกนี้ให้คุณเสียใจถ้าคุณอยู่กับคนที่ทำร้ายคุณไปเรื่อยๆมีเล็กมีน้อยไปเรื่อยทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าไปเรื่อยๆเขาไม่ได้รักคุณ นะคะคนที่ทำให้คุณด้อยค่า ไม่ได้รักคุณค่ะเพราะเขาไม่ได้รักตัวเอง Welcome back to Inspired by May Podcast ค่ะ Podcast นี้คุณเมย์ทำขึ้นมานะคะสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของจิตวิทยาจิตวิทยาบำบัดจิตวิทยาคลินิกหรือแม้แต่เรื่องของสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอยู่ในจิตใต้สำนึกนะคะสำหรับคนที่ชอบนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ครูเมย์ด้วยนะคะหลายๆคนเนี่ยจะได้ รับข้อมูลใหม่ๆเข้าไปนะคะ หัวข้อวันนี้นะคะใกล้ตัวกับหลายๆคนมากเลยค่ะก็คือหัวข้อว่าความเชื่อที่แตกต่างทางวัฒนธรรมนะคะส่งผลอะไรให้กับ ความสัมพันธ์ของคู่รักค่ะโอเค อันนี้นะคะเราวันนี้เราจะพูดไปในเชิงของ อ่าความแตกต่างของการความเชื่อเรื่องความรักหรือว่าความสัมพันธ์ของประเทศไทยกับประเทศอื่นๆนะคะหรือว่าสังคมของเวสเทิร์นนั่นเองนะคะหัวข้อนี้นะที่มันเกี่ยวกับว่าเอ้ยทำไม ผู้ชายไทยครูเมย์คือได้คำถามนี้บ่อยมาก ทำไมผู้ชายไทยถึงชอบมีเล็กมีน้อยนะคะหรือว่าแอบแอบมีนั่นเองนะคะแล้วก็หรือทำไมผู้หญิงไทยถึง ยอมรับได้ทำไมอยู่กับมันได้นะคะครูเมย์เชื่อว่าหลายๆคนนะคะมีความเชื่อแตกต่างกันไปแต่คำว่ายอมรับได้หรือว่า โอเคกับการที่ สามีหรือว่าภรรยาของตัวเองมีเล็กมีน้อยเนี่ยครูเมย์เชื่อว่าเขาไม่ได้ยอมรับกันได้หรอกนะคะแต่ว่ามันกลายเป็นการ secret หรือว่าการยอมรับแบบ ในเชิงของ hush hush เงียบๆกันไว้ทางสังคมนั่นเองนะคะคนก็จะไม่ไม่พูดออกมาตรงๆเพราะว่า ประเทศไทยเนี่ยจะมีอ่ะในเชิงวัฒนธรรมก่อนนะเราจะเข้าไปในเชิงของวัฒนธรรม อ่าเริ่มด้วยความเชื่อวัฒนธรรมของประเทศไทยก่อนในเรื่องของความสัมความสัมพันธ์หรือการมีชีวิตคู่นั่นเองนะคะในในการเลี้ยงดูของวัฒนธรรมไทยเนี่ยมันจะผสมผสานไปด้วยของวัฒนธรรมของ อ่าจีนเพราะว่าคนจีนอพยพมาอยู่ประเทศไทยเยอะกลายเป็นคนไทยนะคะคนไทยก็อ่าเหมือนมีการผสมผสานไปเรียบร้อยแล้วนะ มันกลายเป็นว่าคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูกเนี่ย ใช้วิธีเลี้ยงลูกแบบวัฒนธรรมเดิมๆนั่นเองนะคะ อย่างเช่น ครอบครัวที่มีลูกชายนะคะ ลูกชายเนี่ยเป็น อะไรที่ อันนี้คุณเมย์ไม่ได้พูดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าในในเก่า เก่าสมัยเก่าๆเลยนะคะ ก็ยังมีการเลี้ยงลูกผู้ชายแบบว่าทำอะไรก็ได้ ทำอะไรได้ทั้งนั้นเลยไม่ผิด นะคะ มีการสนับสนุนลูกชายได้ไปเรียนหนังสือ ลูกชายได้ได้เงินไปทำนู่นทำนี่ส่วน มีการยอมรับนะคะ ในในสังคมจีนหรือสังคมไทยสมัยก่อนที่ผู้ชายมีภรรยาหลายคน ได้นะคะ อันนี้เป็นสังคมของ กษัตริย์หรือว่าสังคมของ คนที่อยู่ในชนชั้นสูงนะคะ ในประเทศไทยมีการยอมรับว่าสามารถมีภรรยาได้หลายคนอ่ะ ทีนี้มันกลายเป็นการสั่งสอนโดยบรรพบุรุษต่อมาเรื่อยๆนะคะ มีการสะสมเป็นวัฒนธรรม ทีเนี้ยมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่วัฒนธรรมที่ คน celebrate ให้เห็นกันว่าคุณมีมีหลายคนได้ เพราะว่าในในในเชิงของอ่า polygamist เนี่ยของต่างประเทศเนี่ย มันมีกลุ่มคนที่ เขาว่าใช้ ใช้ความเชื่อทางศาสนาเนี่ยเพื่อให้มีภรรยาได้หลายคนจริงๆอ่ะอันนี้เป็นเรื่องของศาสนา แต่ของไทยอ่ะมันจะเป็นลักษณะแบบว่าอ่าเลียนแบบมาตามแบบมาจากคนรุ่นก่อน แล้วก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ พวกท่านขุนนายขุนเจ้าคนนายคนมีภรรยาหลายคนอ่ะที่มันก็คือ evolution มาเรื่อยๆพอมันเป็น evolution มาเรื่อยแต่ไอ้ culture ตรงเนี้ยหรือว่าความเชื่อ ลับๆมันกลายเป็นความลับไงเพราะว่าพอมันมันไม่สามารถทำ ทำได้อะในในคนธรรมดาที่ไม่ใช่เจ้าคนนายชนหรือมีเงินเยอะแยะเนี่ยเขาไม่สามารถมี เอ่อ ลูกเขาไม่สามารถมีภรรยาหลายคนได้เพราะว่ามัน financial ด้วยเลี้ยงไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า เขาไม่ได้มีหรือทำแบบเดียวกันแต่จริงๆแล้วอ่ะไอ้ culture เนี้ยมันยังแฝงตัวอยู่ในสังคมไทย เยอะมาก เยอะมากๆ มันก็กลายเป็นว่าอ่ะถ้าเกิดว่า เอ่อไม่ได้มีภรรยาหลายคน ไม่ได้เมียหลายคนนะเขาก็จะไปข้างนอกกันไป ไปเที่ยว อ่าไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์อาบนวดอะไรก็ว่าไปสมัยก่อนนะคุณแม่เป็น millennial นะเพราะฉะนั้นแบบไอ้ไอ้ความ เขาเรียกว่าประสบการณ์หรือว่าสิ่งที่ฟังมาสมัยเก่าเนี่ยอาจจะฟังดูเหมือนเป็นคนคนแบบว่า โตขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่าแต่ว่าเชื่อได้ว่าเราก็เข้าใจนะคะ Gen Z ทุกวันนี้แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมีอะไรเยอะแยะมากมายแต่ไอ้ตรงเนี้ย รุ่นเก่าเนี่ยเขายังอยู่นะเธอทุกคนเขายังไม่ได้ไปไหนกันนะคะเขายังอยู่แฝงตัวอยู่ในสังคมของเรา เพราะฉะนั้นการที่เขาแฝงตัวไอ้ความเชื่อพวกนี้ยังมีการแฝงตัวอยู่นะคะ มันทำให้ อ่า ยังไม่ได้มีการ process หรือมีการออกมาพูดคุยกันโดยตรงว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ สังคมไม่ยอมรับแล้วนะ ต่อไปนี้ มันเป็นสิ่งที่ ผิดต่อ ชีวิตคู่ ผิดต่อภรรยาของเรา ทีนี้เราเราอาจจะต้องไปพูดถึงในเชิงของของฝรั่งที่มีเอ่อ polyamorous ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ build culture แบบว่าสามารถที่จะมีคู่รัก ได้หลายคนในเวลาเดียวกัน อันนี้เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องนี้ด้วย อันน่าสนเห็นไหมหัวข้อวันนี้น่าสนใจนะคุณเมย์คิดว่ามันน่าสนใจเหมือนกัน อ่าด้วยนะคะ คนที่อยู่ใน relationship แบบเนี้ย polyamorous เนี่ยเขาก็ต้องมี ความสมยอมอะ ว่าเธอสามารถไปมี คู่รักอีกคนได้นะ ฉันก็สามารถไปมีคู่รักอีกคนได้ อันนี้คือทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ มันเป็นสังคม สังคมหรือ culture อีกแบบหนึ่งที่ที่มีการแยกออกมานะคะ แล้วเราก็ยังมีในเชิงของ อ่า open relationship นะซึ่งเป็นของ Western ด้วยนะคะ แต่ในประเทศไทยค่ะ เราไม่ได้มีการยอมรับในเชิงของ open relationship แบบโดยตรงแบบออกมาคุยกันเลยว่าใช่มันมีแบบนี้จริง ๆ หรือเราไม่ได้มีการยอมรับโดยตรงว่าสามีสามารถมีเล็กมีน้อยได้ ฉันยอมรับ เอ่อมันมันจริงๆมันเป็นการเสียหน้าด้วยซ้ำถ้าเกิดว่า สามีมีเล็กมีน้อยแล้ว สังคมรู้ มันจริงๆแล้วมันเสียชื่อเสียงเสียหน้านะคะ เพราะคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ถูกสอนมาว่าให้ save face ก็คือว่ากลัวเสียหน้า ไม่กล้าออกเสียงนะคะ อ่ะทำไมสังคมนี้ยังอยู่สังคมของ การมีเล็กมีน้อยยังอยู่ เพราะว่าหนึ่งบอกแล้วว่าสังคมยังไม่ได้ คนในสังคมยังไม่ได้ออกมาพูดว่านี่คือสิ่งที่ไม่โอเคนะคะ คุณผู้หญิงที่อยู่ที่บ้านก็ชินกับเขาเรียกว่า culture แบบนี้หรือถูกสอนมาแบบนี้ว่า คุณแม่ชอบพูดว่า ยอมสามีนะลูก อ่าทำดูแลเขานะลูก ฟังเขาเยอะๆ อย่าไปเถียงเขานะลูก อันนี้คือคุณแม่บอก แล้วคุณเมย์ด้วยความที่เป็นเด็กที่ไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะคะ เมืองไทยไม่เหมือนเด็กไทยคนทั่วไปอยู่แล้ว แล้วยิ่งไปโตอเมริกา ยิ่งบอกว่า ฟังสามีเหรอ No I'm very independent I'm going to listen to myself and if I don't like it ถ้าครูเมย์ไม่ชอบครูเมย์ก็จะบอกว่าครูเมย์ไม่ชอบทำอย่างนี้ไม่ได้ครูเมย์รับไม่ได้นะคะ มีการคุยกันตั้งแต่เริ่มต้น เพราะเราหนึ่งไปเจอในสังคมของ Western ที่ทำให้เราเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ยอมรับในตัวตนตัวเองแล้วไม่กลัว ที่จะเสียหน้าไม่กลัวที่จะเสียเขาไป เพราะว่าถ้าเขารักคุณจริงๆในแบบที่ถ้าเขารักตัวเองแล้วถ้าเขาเคารพตัวเองอะถ้าคู่รักของคุณเคารพเคารพในตัวตนของเขาเขาจะไม่ทำสิ่งพวกนี้ให้คุณเสียใจแน่นอนนะคะ อันนี้ก็อีกหัวข้อหนึ่งแต่อ่ะเรามาพูดเรื่องนี้ก่อนก็คือสรุปก็คือว่าด้วยความที่ culture เมืองไทยเป็นแบบนี้ถูกสอนมาแบบนี้ในเชิงของการให้ท้าย หรือว่าบอกว่าผู้ชายเป็นอย่างนี้ไม่มีปัญหาอะไรเพราะเขาคือผู้ชายผู้ชายทำได้อ่าผู้หญิงทำไม่ได้อ่าก็เลยให้สิ่งพวกนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยนั่นเองแล้วผู้หญิงไทยก็กลัวเสียหน้าไม่กล้าพูดกลัวว่าเขาจะไม่รัก เพราะถูกสอนมาตลอดว่าถ้าไม่ฟังสามีเขาจะไม่รักนะ ถ้าไม่ ยอมเขาจะไม่มีใครเดี๋ยวจะแก่หงำเหงือกตายคนเดียวนะ คือครูเมย์ได้ยินอย่างนี้บ่อยมาก ไม่ใช่คุณแม่ครูเมย์เป็นคนพูด แต่ครูเมย์ได้ยินสิ่งเหล่านี้ในสังคมเยอะมากแม้แต่ในละครนะคะ ละครไทยครูเมย์ไม่ดูเลยนะอ่าแต่สมัยเด็กๆเนี่ยนะโอ้โหเราก็นั่งดูเนาะมีแต่การสั่งสอนหรือคำพูดอะไรที่ทำให้ culture ของเรามันเหยียดผู้หญิงมากๆ ซึ่งณปัจจุบันนี้ทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยไม่ได้เป็นสปีชีส์เดียวกันอยู่แล้วนะคะ ผู้หญิงสามารถมีประจำเดือนได้ ผู้ชายมีประจำเดือนไม่ได้ ผู้หญิงมีลูกได้ ผู้ชายท้องไม่ได้ คือมันแตกต่างกันไปตั้งแต่แรกแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะเอามาเปรียบเทียบกันอะไม่ได้แน่นอน อ่ะอันนี้อีกหัวข้อหนึ่งไปเลยอุ้ยพูดไปพูดมาก็ได้มาหลายหัวข้อมากๆอ่ะแต่เรา stick กับเรื่องนี้แล้วกันว่า แล้วมันมีปัญหาในชีวิตคู่ได้ยังไงอ่ะถ้าคุณถ้าจริงๆแล้วคุณผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงที่ฉันรักเดียวใจเดียว ฉันต้องการที่จะมีคู่รักคนเดียวแล้วฉันยึดมั่นแล้วว่านี่คือคนที่ฉันรัก แล้วฉันตามจิตวิญญาณของฉันเนี่ยคนนี้แหละ แต่กลับได้แต่งงานกับคนที่ไปมีเล็กมีน้อยข้างนอก แล้วคุณก็ต้องยอมหรือว่าคุณไม่ยอมคุณก็กลายเป็นว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกัน มีการสู้รบตบมือกัน หรือแม้ก็ทำให้เสียใจนะคะ กล้ำกลืนความรู้สึกเหลือเกินเนี่ย แล้วก็ไม่กล้าบอกใครนะ ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ ไม่กล้าบอกใครว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเขาไม่มีความสุข แล้วเขาต้องทนอยู่ ทุกคนชอบพูดว่าฉันอยู่เพื่อลูกทั้งนั้นนะคะ ครูเมย์ขอแตกออกมาทีนึงนะคะว่า การที่คุณแม่หรือคุณพ่อนะคะ อยู่ใน relationship อยู่ในความสัมพันธ์ที่กระอักกระอ่วงกล้ำกลืน ฝืนทน มีแต่ความทุกข์ ลูกคุณเขาก็รับความทุกข์ไปทั้งหมด เด็กเนี่ยไม่ได้โง่นะคะ เด็กเนี่ยดูออกนะคะ ว่าพ่อแม่มีความสุขหรือเปล่า เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอยู่ด้วยกันน่ะมันทำให้ลูกมีปมมากกว่าเอาลูกไปเลี้ยงเอง หรือว่าช่วยกันเลี้ยงแต่ว่าไม่ต้องอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่าความเชื่อทางด้านความสัมพันธ์ไม่เหมือนกัน ผู้ชายคนผู้ชายหรือผู้หญิงบางคนเชื่อว่าเขามีเล็กมีน้อยได้ ไม่เห็นเป็นไรเลย เขามีสิทธิ์นะคะ ผู้หญิงอีกกลุ่มนึง หรือว่าผู้ชายกลุ่มนึงว่าไม่ได้เรา เราเชื่อในรักเดียวนะคนเดียว พอมันถูกสอนมาแตกต่างกัน หรือแม้แต่ถูกสอนมาเหมือนกัน แต่จริง ๆ แล้วคุณไม่ได้อยากอยู่ในความเชื่อแบบนั้นหรือชีวิตแบบนั้น เพราะมันไม่ธรรมชาติเอาจริง ๆอะ การที่ต้องกล้ำกลืนหรือว่าอดทนอยู่กับความรู้สึกพวกนี้มันไม่ดีหรอกค่ะอ่ะทีนี้ครูเมย์จะไปในหัวข้อของว่าแล้วทำไม คนในเมืองไทยเนี่ยถึงเชื่อว่า มีเล็กมีน้อย เป็นเรื่องธรรมดา เพราะเขาถูกสอนมาแบบนี้ค่ะ เขาถูก คนรุ่นเก่าหรือว่าความเชื่อเก่าๆบอกว่าไม่เป็นไร เพื่อที่มันเป็น benefit ของเขาอะไรไอ้คนที่บอกว่าไม่เป็นไรก็คือก็คือคนที่ทำไง คือคนที่ทำบอกว่าไม่เป็นไร แล้วเราก็ดูคุณเมย์บอกแล้วนะ ได้ดูมาทั้งจากทั้งสถาบันสถาบันเก่า ที่ผ่านมา หรือว่า culture เก่าที่ผ่านมาบอกว่ามันโอเค ที่จะทำแบบนี้ มันก็เลยกลายเป็น culture ที่ถูก ตกทอดกันมาเรื่อยๆ กลายเป็นคำว่าปมของบรรพบุรุษนั่นเอง แล้วคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงหลาย ๆ คนที่มีเล็กมีน้อยไม่รู้สึกไม่พอตลอดเวลาหนึ่งเป็นเรื่องของการบอกว่าโอเคสองเป็นความรู้สึกว่าไม่พอค่ะ คือถ้าเกิดคุณไม่พอในตัวเอง ไม่ไม่เชื่อว่าความรัก คือถ้าคุณไม่เคย experience pure love หรือว่า unconditional love จริง ๆ คุณจะมีความรู้สึกไม่พออยู่ตลอดเวลา ซึ่งถ้าพ่อแม่ของคุณไม่สามารถที่จะให้ความรักคุณในแบบที่ พอได้ ในที่นี้ครูเมย์ไม่ได้หมายถึงพ่อแม่ที่ตามใจลูกทุกอย่าง อันนั้นก็ไม่ใช่คำว่าพอเหมือนกัน เพราะนั่นคือพ่อแม่รังแกฉัน เช่นกันนะคะว่าว้ายตายแล้วให้ลูกฉันทำได้ทุกอย่างเลย แล้วสรุปลูกคุณไม่มี discipline ไม่มีการเรียนรู้สิ่งถูกผิด อะไรเลย เพราะคุณทำให้เขาทุกอย่างให้เขาทำทุกอย่างเนี่ย มันกลายเป็นการ neglect ทางทาง ทางสมองหรือว่าทางความเชื่อหรือแม้แต่การเติบโตแบบมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นลูกคุณไม่ได้เติบโตแบบมีประสิทธิภาพ เขาก็รู้สึกไม่พอ เพราะเขาจะมีแต่อยากจะได้เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลา แทนที่คุณจะให้ความรักความเข้าใจแล้วมี conversation กับลูกพูดคุยกับลูก คุณกลับ ให้แต่ของให้แต่เงิน ให้แต่ตามใจ อันนี้ไม่เรียกว่ารักนะคะ อันนี้ไม่ใช่ความรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่เกิดมาแล้วไม่ได้รับ ความรักแบบนี้หรือการ ดูแลเอาใจใส่ในเชิงของทางอารมณ์ ความรู้สึกหรือแม้แต่ intellectual เนี่ยจิตวิญญาณด้วยเนี่ย เขาจะรู้สึกไม่พออยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นพอเขาไม่พอเขาต้องขวนขวาย ตามหาว่าพอเฮ้ยผู้หญิงคนนี้มีแล้วมีมีมีสามีภรรยาแล้วอุ้ยรู้สึกว่าอยากได้มากกว่านี้ เพราะว่าเห็นไหมคนอื่นเขาก็ยังทำได้เลยฉันก็ทำได้ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ทำลายกันไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นเรื่องของ ทั้ง culture สังคม ทั้งปมท้องบันฟันผลุด แล้วก็เขาเรียกว่า integrity ในตัวเอง ว่าถ้าคุณไม่ไม่มี integrity ไม่เคารพ เคารพใน ความเป็นตัวคุณอ่ะเพราะคุณมีแต่บอกว่าคุณไม่พออ่ะ คุณก็จะทำร้ายผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา นะคะ อันนี้คือสาเหตุว่าทำไม การสั่งสอนแบบนี้ทำให้คนมีนิสัยแบบนี้หรือเลือกที่จะทำแบบนี้เพราะคิดว่าถูก สองสังคมไม่ทำอะไรเลย สังคมอ่า ยังอยากจะให้มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ เป็นผู้ปกครองในสังคม ก็ มีความเชื่อเก่าแบบนี้ แล้วก็ เชื่อว่า เปลี่ยนไม่ได้เพราะว่ามันทำมันไม่ไม่ beneficial ต่อคนกลุ่มนั้น เขาก็จะไม่มีการ ออกมาพูดให้ หรือว่า มี conversation นี้ แล้วแล้วถ้าคุณไปมองในเรื่องของ อความไม่พออีก คุณก็สามารถไปมองได้ในเรื่องของข่าวที่เพิ่งออกมาเกี่ยวกับพระ นะคะ ที่พระมีไปออกไปมีผู้หญิงนู่นนี่นั่น เพราะว่า ถึงจะเป็นพระก็ยังเป็นคนนะคะ ยังเป็นคนที่มีกิเลส เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่เข้าไปอยู่ในสังคมของ พระเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าทุกคนในสังคมนั้นเนี่ยจะทำถูกต้องตามสิ่งที่เขาต้องทำเขาอาจจะไม่ได้ศึกษาธรรมะจริง ๆ หรือว่าหรือว่าเขาไม่ได้ยึดติดตัวเองใน culture ของการเป็นพระหรือศีลธรรมในแบบที่ เขาควรจะทำอ่าเขาก็ยังเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นคำว่ามนุษย์ก็คือว่าก็ถูกสั่งสอนเลี้ยงดูมาใน culture ที่บอกว่าไม่พอ เช่นกัน เขาก็ต้องอยากได้มากขึ้นขวนขวายมากขึ้นนะคะ เพราะเขายังไม่ได้บรรลุในทางธรรมหรือว่ารู้ซึ้งในจิตวิญญาณของตัวเองนะ คนที่รู้ซึ้งปฏิบัติแล้วคิดได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพระก็ได้นะคะ เป็นคนธรรมดาทั่วๆไปนะคะ ก็สามารถรู้ซึ้งแล้วก็ใช้ชีวิตแบบคนดีๆ คนหนึ่งนะคะ ที่มีค่า ในตัวเองแล้วก็สร้างสิ่งที่มีประโยชน์ในสังคมต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้น culture พวกนี้เก่าๆนะคะ ลองกลับไปดู ที่บ้านของตัวเองดู ลองกลับไปดูตัวเองผู้หญิงที่อยู่ใน relationship นี้หรือผู้ชายที่อยู่ใน relationship แบบนี้นะคะ ลองกลับไปดูเองว่า value ของคุณคืออะไร คุณค่าของการเป็นคนหรือมีชีวิตคืออะไร ถ้าคุณอยู่กับคนที่ทำร้ายคุณไปเรื่อยๆ มีเล็กมีน้อยไปเรื่อยทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าไปเรื่อยๆ เขาไม่ได้รักคุณ นะคะ คนที่ทำให้คุณด้อยค่า ไม่ได้รักคุณค่ะ เพราะเขาไม่ได้รักตัวเอง เขาแค่อยากที่จะสนองอารมณ์ของตัวเองตัณหาของตัวเองเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นลองทบทวนชีวิตของเราดีๆ เราจะได้ไม่ต้องจมอยู่ในความทุกข์ตลอดเวลาอ่ะทีนี้ครูเมย์แทรกเข้าไปในตอนแรกว่า เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องของให้ความรู้ในเรื่องของ polyamorous หรือว่า polygamist ด้วยนะคะว่า ในกลุ่มคนคนไทยไม่ใช่อย่างนั้นเนาะคนไทยคือแอบทำนะแต่แต่ในเชิงของ Western เนี่ยเขามี culture แบบนี้เลยว่าเขาจะเขาเลือกที่จะเป็นเขาเลือกที่จะเป็นคนเนี้ยว่าเขาจะมีคู่รักหลายคน แต่ไม่ได้ไปมีไปเรื่อยนะ พวกนี้ก็จะแบบว่าคบเป็นแฟน แล้วก็มีความรู้สึกว่าพอไปเจอคนนี้โอ้ยคนนี้ให้ให้ energy หรือให้ความรัก หรือเขามีความรักเยอะแยะมากมายเขาอยากจะให้คนอื่นเยอะแยะมากมายนะคะเขาก็ เลือกที่จะอยู่ใน relationship แบบนี้ ซึ่งต้องได้รับการยอมรับจากอีกฝ่ายหนึ่งก่อนถึงจะทำได้ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจริง ๆ แล้วในเชิงของ culture แบบนี้อีกฝ่ายหนึ่ง ก็ มีคนอื่นได้เหมือนกันนะคะ มีคู่รักได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เขา มันจริงๆมัน complicate มากนะครูเมย์เคยมีคนไข้ที่อ่า มีปัญหาในเรื่องนี้ แล้วก็เข้าไปอยู่ใน relationship แบบนั้น แล้วก็โอ้มีทั้งหึงหวงเสียใจ มันยากอะ่ะ เพราะว่ามนุษย์เรามันไม่ได้สร้างมา ให้เป็น group relationship นะคะ มนุษย์ไม่ได้มนุษย์เนี่ยถูกสร้างอะจริง ๆ แล้วถูกสร้างให้มี relationship กับตัวเอง จิตวิญญาณมี relationship จิตวิญญาณของตัวเอง แล้วถึงจะอ่าเขาเรียกว่าไปมี อ่า reproduction หรือว่ามี relationship คนอื่นเพื่อที่จะ make baby หรืออะไรก็ว่าไปนะคะ มันมันซับซ้อนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ Western นะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงก็เป็น open relationship ว่าใน open relationship เนี้ยฉันจะคบกับใครก็ได้ นะคะ เขาก็คือ เปิดเผยแล้วก็ ยอมรับ กันมาแล้ว แล้วก็ยอมกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ซึ่งมันไม่เหมือนประเทศไทยไงที่แอบทำนะคะ แล้วแล้วคนไทยส่วนมาก มันอาจจะมีคนกลุ่มแบบนี้จริง ๆนะคะ ที่เขาบอกว่ามีความสุขที่แบบว่ามีอยู่ใน open relationship หรือว่าคบหลายๆคนได้แต่เขาต้องยอมรับกันทั้งนั้น แล้วก็เขาต้อง work on emotional แล้วก็ self confidence ของตัวเองแบบมาก ๆ คือถ้าคุณไม่มี self confidence คุณไม่สามารถที่จะอยู่ใน relationship แบบนี้ได้เพราะมันจะ destroy your confidence destroy ความมั่นใจ destroy ความมีค่าของตัวเองไปนะคะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยสำหรับ podcast ตัวเนี้ยจริงๆ อยากจะ shout out นะคะ หลาย ๆ คนที่มีความรู้สึกว่าอยู่ใน relationship แบบที่คนรักเรามีเล็กมีน้อยมีเมียน้อยมีนู่นมีนี่มีนั่นตลอดเวลา แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีค่าว่าเขาไม่เห็นค่าของคุณ คุณต้องกลับมาเห็นค่าของตัวเองก่อนนะคะ ว่าเรามีค่าคุณต้องกลับมารักตัวเองแล้วก็เคารพตัวเองก่อนแล้วดูให้ออกค่ะว่าคนที่คุณอยู่ด้วยถ้าเขาไม่เคารพคุณ ถ้าเขาไม่รักคุณ อ่าเขาก็จะทำแบบนั้น นั่นแหละค่ะ ถึงแม้ว่าถ้าเขาไม่ถ้าเขารักคุณแต่ว่าเขาบอกว่าว่าแต่เขาอยากมีคนอื่นด้วยอยาก open relationship แล้วถ้าคุณบอกว่าฉันไม่โอเคกับสิ่งพวกนี้คุณก็ต้องฟัง gut ของตัวเองต้องฟัง intuition ของตัวเองว่า เพราะว่าถ้าเกิดคุณฝืนอยู่ใน relationship แบบนี้ไป คุณจะกลายเป็นเหี่ยวไปเรื่อยๆรู้สึกลดค่าตัวเองไปเรื่อยๆรู้สึกไม่มีค่าไปเรื่อยๆนะคะ มันมันไม่ใช่ความจริงนะ คุณมีค่า คุณมีค่ามากนะคะ คุณเป็นค่าเป็นหนึ่งใน พลังงานของจักรวาลนะคะทำให้กับจักรวาลนี้ได้ ไปต่อนะคะ มี growth มี life ต่อไปเรื่อยๆนะคะ คุณมีค่ามาก เพราะฉะนั้นอย่าลดค่าตัวเอง เพียงเพราะว่าอยู่กับคนหรือว่าอยู่กับความสัมพันธ์ที่เขาลดค่าเรา เพราะเขาไม่เห็นค่าในตัวของเขาเอง นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ครูเมย์คิดว่าก็ยาวพอแล้วล่ะ ข้อมูลก็เยอะพอสมควร แต่ถ้ามีคอมเมนต์หรือว่าใครอยู่ใน relationship แบบนี้ ใคร มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ หรือแม้แต่อยากจะเล่าให้ฟังว่าฉันก็อยู่ใน open relationship นะ ฉันก็อยู่ใน poly relationship นะ มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ สามารถให้ ข้อมูลหรือว่า education สำหรับคนอื่นได้เนี่ยก็ วางไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเมย์ก็ podcast Inspired by May ก็จบเท่านี้ถ้าใครชอบเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครูเมย์ด้วยครูเมย์จะได้มีกำลังใจทำ podcast ต่อไปค่ะ